สวัสดีครับพบกับเรา Tech เต๊าะๆกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการอย่าหลงกล TikTok อาจจะแฝงมัลแวร์ระวังคลิปสอนใช้โปรแกรมฟรีที่จริงแล้วอาจจะถูกขโมยข้อมูลนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าการ หลอกลวงเนี่ยมันเกิดขึ้นหลายรูปแบบมากๆนะครับ ใครจะไปคิดว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการที่เราไถดู TikTok เนี่ยมันอาจจะมีมัลแวร์ ที่อาจจะทำให้คอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าถ้าเราไปใช้งานในออฟฟิศมันอาจจะลาม บานปลายไปยังเครื่องอื่นๆได้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าใครที่ ติดตามผู้เชี่ยวชาญด้าน ใดๆในโลกเนี่ยก็ระวังกันดีๆนะ ใน TikTok เนี่ยจะมีกูรูใช่ไหมครับ แล้วก็จะมาสอนเทคนิค การทำนั่นทำนี่นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าทุกท่านเนี่ยเคยเจอกูรูนะ แล้วก็กูรูเนี่ยมีการสอนใช้การเปิดใช้ Photoshop ฟรีเนี่ย มันอาจจะแฝงมัลแวร์ขั้นสูงนะครับ ที่ซ่อนตัวอยู่ในหน่วยความจำโดยไม่ทิ้งร่องรอยไว้บนเครื่องไว้เลยนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามีทีมวิจัยนะครับ พบว่ามีวิดีโอ TikTok เนี่ยที่มียอดไลค์มากกว่า 500 ครั้งเนี่ย โดยคนทำคลิปนะครับ แนะนำให้ผู้ชมเนี่ยเปิด PowerShell นะครับ PowerShell มันคือคำสั่งพิเศษใน Windows นะครับ แล้วก็การเปิดคำสั่งเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมดผู้ดูแลระบบ เปรียบเทียบง่ายๆก็เหมือนว่าเราเนี่ยเปิดประตูบ้านแล้วบอกโจรให้ เข้ามาในบ้านได้เลย อยากจะหยิบของอะไรก็ทำได้เลยนะครับ เพราะว่าในโหมดผู้ดูแลระบบเนี่ยถือว่าเป็นโหมดที่เป็น โหมดสูงสุดของ คำสั่งในการใช้คอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเขาสามารถเข้าถึงสิทธิ์นี้ได้เนี่ยเขาก็จะทำการส่งคำสั่งครับดาวน์โหลด หรือว่ารันโค้ดอันตรายโดยอัตโนมัติจากเว็บที่เขาเตรียมเอาไว้นะครับ ถามว่ามันอันตรายแค่ไหน มีผลกระทบยังไงนะฮะ ก็ต้องบอกก่อนว่าคำสั่งที่ถูกรันเนี่ย เครื่องของเราเนี่ยก็จะโหลดโปรแกรมขึ้นมานะครับ มีชื่อว่า Oro Stealer นะครับ ซึ่งชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นตัวขโมยนะครับ ตัว ซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมตัวเนี้ยมันก็จะทำการสอดแนมแล้วก็ขโมย สิ่งต่างๆนะครับ ตั้งแต่ อย่างแรกนะครับที่สำคัญเลยก็คือรหัสผ่านครับ อันเนี้ยขโมยแน่นอน แล้วก็รหัสผ่านที่เราบันทึกไว้อยู่บนเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ยจะโดนขโมยหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบราว์เซอร์ที่เป็น Chrome Firefox หรือว่า Edge นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับ 2 นะครับ ข้อมูลบัตรเครดิตที่เราเคยกรอกเอาไว้ หลายคนเนี่ยเคยกรอกข้อมูลบัตรเครดิตไว้เนาะ เวลาจะซื้อของเนี่ยมันง่ายมันสะดวกนะครับ ก็อันนี้ก็จะถูกขโมยด้วยนะครับ 3 ข้อมูลกระเป๋าเงินคริปโตครับ พวก MetaMask พวกนี้นะครับนาม พวกสกุลเงินคริปโตต่างๆเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการล็อกอินและเซฟเอาไว้เนี่ยก็จะถูกขโมยไปด้วยนะครับ หรือแม้แต่รหัส Facebook Instagram นะครับ หรือว่า TikTok ที่เราเพิ่งไถดูไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย อันเนี้ยก็จะถูกขโมยนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมัลแวร์ก็ยังไม่ไปไหนนะฮะ มันยังจะแฝงตัวอยู่ในเครื่องนะครับ โดยตั้งตารางงานปลอม ชื่อมันจะเหมือน การอัปเดตทั่วๆไปครับ อย่างเช่น Adobe Update Crack หรือว่า Windows Update Check นะครับ เพื่อให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนโปรแกรมปกติ ซึ่งเราก็จะไม่ไปแตะต้องอะไรเขาเนาะ แล้วก็ Antivirus เนี่ยก็จะไม่ไปทำอะไรเนาะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเหมือนโปรแกรมทั่วๆไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเทคนิคนี้มันเป็นเทคนิคการซ่อนตัวที่ยากต่อการตรวจจับมากๆนะครับ เพราะว่า ไอ้มัลแวร์ตัวเนี้ยมันฉลาดกว่ามัลแวร์ทั่วไปนะครับ เทคนิคเนี้ยมันมีชื่อว่า Self Compiling นะครับ หรือ มันคือเทคนิคที่แทนที่จะส่งไฟล์อันตรายไปโจมตีคอมพิวเตอร์ของเราโดยตรงเนี่ย มันก็ไม่ทำอย่างนั้นนะฮะ เพราะว่าการส่งมัลแวร์ไปโจมตีเครื่องเราโดยตรงเนี่ย ต้องบอกก่อนว่ามันตรวจจับได้ง่ายครับ แอนตี้ไวรัสเจอก็ตรวจจับแล้ว แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเข้ามาในเครื่องเราแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยรูปแบบใหม่เนี่ยด้านขวานะฮะ มันเป็นการส่งแค่ชุดคำสั่งออกมานะครับ แล้วก็ใช้เครื่องมือของ Windows เราเองเนี่ย มาแปลงโค้ดแบบสดๆนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบนะ มันเหมือนแบบว่า มีโจรกำลังจะเข้ามาในหมู่บ้านเรานะครับ โจรเนี่ยไม่ได้พกอาวุธมาด้วย ปกติพกอาวุธมาเนาะ แล้วก็ทำท่าทีลับๆล่อๆ แล้วพี่รปภ.เราก็มองเห็นแล้วก็ตรวจจับได้ กล้องวงจรปิดก็ตรวจจับได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยโจรเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบครับ ก็ ปลอมเป็นชาวบ้านธรรมดาจะเข้ามาติดต่อคนในหมู่บ้านนะฮะที่สำคัญรู้จักบ้านเราด้วยนะครับ ทีเนี้ยเข้ามาตัวเปล่าๆเลยครับ ไม่ได้พกอาวุธอะไรมา มาเอาอาวุธมาเอามีดที่อยู่ในบ้านเรา แล้วก็ มาโจรกรรมเรา ด้วยมีดของเราเองเนี่ยแหละนะครับอันนี้เปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ก็คือ ลักษณะการโจมตีเนี่ยเขาจะโจมตีผ่านหน่วยความจำหรือ Memory นะครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ย เวลาที่เขาฝังตัวนะครับ หรือว่าแฝงตัวเนี่ยเขาจะมาอยู่ในดิสใช่ไหมครับ รูปแบบสมัยก่อนนะครับ มันทำให้ โปรแกรมพวกแอนตี้ไวรัสส่วนใหญ่เนี่ย มันจะไม่ทันได้ค้นใน Memory นะฮะ เพราะว่าเราจะไปดูในฮาร์ดดิสก์ดูในดิสก์นะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่ที่ค่อนข้างตรวจจับได้ยากนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่ Photoshop นะครับ นักวิจัยเนี่ยยังค้นพบอีกด้วยว่ารูปแบบการโจมตีแบบเดียวกันเนี่ยมันมีหลอกในหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ แล้วก็หลอก ในรูปแบบอื่นๆนะครับ ที่ไม่ได้แบบ เพียงเฉพาะซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Photoshop ที่เป็นโปรแกรมสร้างรูปเนาะเป็นปลดล็อก Windows ฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นปลดล็อก Microsoft ฟรี หรือปัญหาต่างๆ คลิกคำสั่งเดียวสามารถแก้ไขได้อะไรทำนองนี้ครับ แปลว่าถ้าทุกท่านไปเจอคลิปเหล่านี้นะครับ ระวังกันดีๆ ระวังกันดีๆนะวิธีป้องกันนะครับ ก็ ป้องกันได้ง่าย ๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ อย่าทำตามคำสั่ง PowerShell นะครับ หรือว่าคำสั่งพวก command ต่างๆนะครับ ที่เราเห็นอยู่ในโซเชียลแล้วเขาบอกให้เราทำแบบนี้กับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ถ้าเขากำลังสอน คือจริงๆ TikTok นะครับ มันมีความรู้มากมายเนาะการที่เขาสอนเราเนี่ย เราก็ได้ความรู้แต่ว่าถ้ามันถึงขั้นขนาดต้องเปิด PowerShell หรือว่าทำอะไร แปลกๆกับคอมพิวเตอร์ของเรา อันนี้อย่าเพิ่งไปเชื่อ อย่าไปทำตามนะครับ อันนี้เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2นะครับ ถ้าจะใช้โปรแกรมฟรีนะครับ ให้หาจากแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้นะครับ ให้ดีสุด เดี๋ยวเนี่ย เราควรที่จะเข้าเว็บที่เป็น Official นะครับ แล้วเว็บ Official เนี่ยเขามักจะแจกตัว Trial ให้เราได้ทดลองใช้ ถ้าเป็นรูปแบบใช้ในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่จะฟรีด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไปใช้ในเว็บไซต์ Official จะดีที่สุดนะครับ ข้อที่3นะครับ ตั้งค่าระบบให้ทำการแจ้งเตือนเมื่อมีการเลือกใช้ PowerShell นะครับ ในส่วนเนี้ยนะครับ ถ้าเป็น Windows นะครับ ใน Windows Security เนี่ยมันจะมีโหมดให้ alert นะครับ เวลาที่มีการใช้ PowerShell เกิดขึ้นนะครับ ก็ไป enable มันซะนะครับ อันเนี้ยมันจะเหมือนฟีเจอร์ที่เปิด Firewall ครับ ใน Windows จะมีนะครับ ลองไปค้นหาดูนะครับ เพื่อป้องกันเวลาเราเผลอเนาะบางทีหน้ามืดนะครับ อยากได้ซอฟต์แวร์ฟรีมาใช้นะครับ ก็ไปทำตามแล้วอยู่ดีไปเปิดคำสั่งเปิด PowerShell ขึ้นมาเนี่ยจะมีปัญหานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อัปเดตโปรแกรม Antivirus อยู่เสมอนะครับ อันเนี้ยถ้ามี Antivirus บน Windows นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะซื้อ Antivirus แบรนด์ต่างๆ นานาเนี่ยมีอัปเดตเราอัปเดตอยู่เสมอครับ เพื่อไม่ให้มันมีช่องโหว่นะครับ หรือว่าถ้าหากว่า มันมีช่องโหว่เนี่ยเราจะได้ ให้ ผู้จำหน่ายแอนตี้ไวรัสเนี่ยเขาได้ทราบนะครับ ว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับช่องโหว่อันนี้นะครับ ก็ถ้าสรุปนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าในยุคเนี้ย ในยุคที่การหลอกลวงมันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยแล้วก็ไม่วายบนโซเชียลเนี่ยก็มีการหลอกอย่าง TikTok เนี่ยเป็น โซเชียลที่คนไทยใช้กันเยอะนะฮะแล้วก็เราเองเนี่ยอย่างผมเองก็ชอบนะโปรแกรมฟรีเนี่ยก็ควรที่จะระวังเป็นพิเศษนะครับ มีอะไรที่มันน่าสงสัยมันแจกฟรีจังเลยวะราคา จริงๆ Photoshop เนี่ยก็เป็นซอฟต์แวร์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามานานนะราคาก็เอาเรื่องอยู่นะเราควรจะเอ๊ะไว้ก่อนว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงแจกให้เราใช้ฟรีๆนะครับ จริงๆของฟรีมันไม่มีในโลกนะครับ ถ้า เราเอ๊ะไว้สักอย่างหนึ่งอ่ะ เราก็อาจจะ เฉลียวใจได้นะครับ แล้วก็ถ้าเอ๊ะอีกอันหนึ่งก็คือเขาสอนเราอยู่ดีสอนให้เราเปิด PowerShell เนี่ยมันไม่ใช่แล้วหรือเปล่านะครับเราควรที่จะต้องสงสัยไว้บ้างนะครับอย่าไปเชื่อ TikTok หรือว่ากูรูอยู่เสมอนะ ไม่อย่างนั้นเราอาจจะโดนมัลแวร์เข้ามาในเครื่องได้นะครับผม ก็ เป็นไงกันบ้างครับ เนื้อหาวันนี้นะ ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าพวกภัยคุกคามต่างๆ ก็สามารถกดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ก็ต้องบอกกันว่า เนื้อหานี้ถูกจัดทำผ่านทางบริษัท Optimus นะครับ เราเป็นผู้นำเข้า Network และก็ Network Security รวมไปถึง IoT นะครับ ถ้าหากว่า มีข้อมูลนะครับ อยากจะปรึกษานะครับ หรือว่าอยากจะใช้ Solution ของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อพวกเรา Optimus ได้ทุกช่องทางได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีก วิดีโอนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ